วันนี้เราจะพามาชมร้านกาแฟชิคๆชิลๆแถวแถวแม่แตงกัน ครับ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเจ้าของร้าน เป็นร้านกาแฟที่ภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ทำร้ายไม่ได้ แม้แต่โควิดที่ผ่านมา สองสาม ปี ทำอะไรร้านนี้ไม่ได้ ตอนนี้ได้ขยายกิจการขึ้นมาออกค่อนข้างจะใหญ่โต มีที่นั่งเพิ่มเติมเยอะแยะเลยไหม ร้านก็มีการขยาย ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมร้านน้องเขา เพราะมีการขยายร้านใหญ่โตมาก ถ้าเทียบกับเมื่อสองปีที่แล้ว
จำพี่ได้อยู่นะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
จำได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
โอ้นานแล้วนะ
อ่า ของกาแฟแก้วหนึ่ง ของไม้ตายของที่นี่เลยนะ ไม้ตาย
ตัวไหนดี
ตัวไหนดี ตัวที่กินแล้วโดดอ่ะ
เมกาโน่นั่นไง
อ่า กินแล้วโดด
เมกาโน่เลยพี่
กินแล้วเด้ง อือฮึ
แม่จันใต้
ผ่านไปผ่านมาตลอดเส้นทางนี้ก็แอบมองร้านน้องเขาตลอด แต่ไม่มีเวลาเข้ามา และบางทีมีเวลาแต่ก็ร้านเต็ม เต็มจริงๆ ลืมถ่ายไว้ให้ดู คือไม่ได้อวยร้านน้องเขานะ ก็ตามเพจตามอะไรอยู่เหมือนกัน คือ มีคนเอาไปลงเพจกัน คนติดตามคนกระแทกไลค์ กันเยอะมาก จริงๆ ไม่ได้โกหกจริงๆ อันเนี้ยตั้งใจที่จะให้เป็นเอ่อ ที่ที่แขวนพวกพ็อปอ่ะหรือหรือเป็นที่แขวนป้ายนะครับ อันนี้คือตั้งใจมาแล้ว ตั้งใจที่จะเอาให้มันต่ำอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ สายไฟที่เห็นเนี่ย คือสายไฟ จริงๆแท้ๆแต่ไม่มีไฟ เพราะเขาตั้งใจที่จะเอามาขึงเป็นผ้าเต็นท์แบบนั้นเห็นไหม อือฮึ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไฟที่ดูดเห็นไหม ไม่โดนเห็นไหมเพราะมันไม่มีไฟจริงๆ
พี่จะให้ผมวางตรงไหนครับวาง ตรงตรงตรงนี้หรือว่าตรงนี้ดีครับ รถกับพื้นดีฮะ
อ่า อ๋อ
ก็น้องจะมาให้พี่ก็ต้องมาถามว่าเฮ้ยพี่ครับกาแฟครับไม่ใช่ไม่ใช่วางตรงไหน
จะวางกับพื้นหมายความว่ายังไงเนี่ย ฮะ คิดว่ามีสองคนแล้วพี่จะกลัวแล้วไง
เอาวางตรงนี้แล้วกัน
คือเขาเขาชิลดีฮะเขาเขาถึงลูกค้าอ่ะฮะ โอเคขอบคุณครับ Far Away ชื่อนะชื่อร้าน Far Away อือฮึ ก็คือไกลผู้ไกลทางอ่ะถ้าเกิดไกลผู้ไกลคนอ่ะถ้าเกิดแปลตรงๆตัวเป็นร้านไกลผู้ไกลคนแต่ว่า หลายๆคนต้องมาที่ร้านเขาจริงๆขนาดนี้มาไกลผู้ไกลคนก็จะมีคนมาร้านเขา ช่วงวันหยุดนะครับตฤกษ์นะฮะจะมีมาร้านเขาเต็มเลยขนาดว่าหนีมาไกลผู้ไกลคนแล้วนะ ชื่อก็บอกแล้วอ่ะ
ฟาร์ อะเวย์
ชิมกาแฟก่อนนะ โอเค เข้มได้ใจ อันนี้ไม่ได้อวยร้าน ใช้ได้ขึ้นเยอะ พัฒนาขึ้นเยอะเมื่อปีกว่าปีที่แล้ว คือสมัยเมื่อปีที่แล้วที่เข้ามาร้านเขาเนาะพูดตรงๆคือ เขาสามารถนับแก้วได้เลยอะว่าขายได้วันละกี่แก้ว แต่ปัจจุบันนี้ นับไม่ทันนะฮะว่า แก้วอะแต่ละวันมันมันเยอะมากขายไม่ทันจริง ๆ นับไม่หวัดได้ไหว อือฮึ คือสมัยก่อนที่มาร้านน้องเขาตอนที่เปิดร้านแรกๆเลยอ่ะ มันมีโต๊ะแค่ตรงนี้ตัวเดียวเท่านั้น อ่า เพราะเขาคิดแล้วว่า อ่า ลูกค้าจะมาแค่วันละโต๊ะเท่านั้น อือฮึ เขาเลยมีแค่โต๊ะเดียว หลังจากมีการอ่า กดอะไรอะกด ไลค์กดแชร์ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ต้นลำไยทุกต้นจะมีเก้าอี้อยู่ทุกต้น แต่กลับว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าเลย หรือว่าเป็นเพราะเรามาก็ไม่รู้ ไม่ใช่ที่ปิดร้านวันนี้เรามาทำรายการเราปิดร้านเลย จริงๆเราปิดร้านเพื่อที่จะทำอ่าคลิปให้ให้ให้น้องเขาเลยอือฮึ หลังจากประสบความสำเร็จ ตอนนี้ผมนั่ง จิบกาแฟกับเจ้าของร้านนะครับ ชื่อว่าน้องอะไรนะ
ใช่ครับผม
น้องไผ่นะครับ ที่เขาว่างเพราะว่าลูกค้ามันยังไม่มา <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆร้านเนี้ยลูกค้าเต็มแล้วนะอ่ะฮะโน่นอีกคนนึงอ่า
<chuckles> ว่างคุยว่าง ว่างโม้ครับผม
partner อีกคนนึงน้องโมครับ อ่าฮะนี่
<laughs>
หัวหน้าหน่อยเลยครับ น้องโมครับ นี่น่ารักนะมุ้งมิ้งบาริสต้าประจำร้านนะฮะ
บาริสต้าเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
อืม นี่เห็นไหมอ่าบาริสต้าประจำร้าน อือฮึนี่ อือฮึ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะคงไม่ค่อยมีเวลามานั่งคุยกันละเชื่อเหอะ หลังจากมีคน
<laughs>
กดไลค์ กดแชร์อือฮึ
กดไลค์กันนำเออ
อันนี้คือ
เม็ดลาวครับ
เม็ดลาว
ลาว
คืออะไรเม็ดลาวคืออะไร
ลาวคือเม็ด
ประเทศลาวไง
เม็ดนอก
เป็นมาจากประเทศลาว
ลาว
และเป็นกาแฟคั่วอ่อนอันนี้นะครับ
ใช่ประเทศลาว
จะดูรสชาติมันจะสู้ กาแฟคั่วกลางเป็นยังไงอ่าฮะ
ไม่ได้
จริง ๆ มันจะบอกว่าสู้ได้ไม่ได้มันไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าเราเราต้องกินอารมณ์ให้ได้
อ่า
ว่ามันคือรสชาติอะไรเข้าถึงรสชาตินั้นๆของมันต่างหากเราจะมาเทียบกันไม่ได้ว่าเฮ้ยอันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยกว่าไม่ใช่อือฮึ
ฮะ ผมผมผม เหี้ย
แล้วยืนรอยเนี่ย
รอหลอด
อ๋อครับเป็นกาแฟ
อ๋อครับครับครับ
อเมริกาโน่คั่วอ่อนนะครับดูดิรสชาติจะเป็นแบบแบบแบบไหน
ลาว
แน่นอนว่ามันต้องขมแน่นอน แต่ มันจะมีความเปรี้ยวมากกว่าคั่วกลางนิดนึง อือฮึ โอเคนะสำหรับคนที่ชอบกาแฟดริปได้เลย เนี่ยคั่วกลางคั่วอ่อนได้เหมือนกันหมดเลยกาแฟเนี่ย
รอตะวันตก
อือฮึ
เมื่อเช้า
อืม คลิปนี้ขอจบห้วนๆแบบนี้แหละครับ บ๊ายบาย